ผู้เจ้าท่านบอกว่า บวชมา100 พรรษา ก็ยังเป็นผู้ใหม่ เพราะเรายังเดินตามมรรคไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันกับจิตก็แบ่ง เป็นกามาวจรกุศลบ้างเป็น อบายภูมิบ้างอยู่อย่างนั้น นี่แหละที่ว่าบวชมา100 พรรษาก็ยังเป็นผู้ใหม่ต่อธรรมวินัย แต่หลวงปู่เทศท่านให้60 ปี แล้วถึงมาคุยกัน ถ้าเราบวชตอนอายุ20ก็ตอนอายุ80แล้วถึงมาคุย เรื่องการภาวนา ว่ามันหมูหรือจ่าหมาหรือแมว แต่ผู้เจ้าให้เวลา100 ปี ยังเป็นผู้ใหม่ การที่เราเดินมรรค มันไม่สมบูรณ์ ก็เพราะเหตุที่ว่ามันแบ่งอยู่อย่างนี้เนี่ย แต่เวลามันแบ่งลงไปอยู่ในอบายภูมิมันใช้เวลาไม่ยาวหรอก แต่มันไปอยู่ กับ กามาวจรกุศลมันยาวกว่า ฉันต้องอาศัยความอดทน อาศัยความเชื่อ ในแนวทางการปฏิบัติ แนวทางการปฏิบัติอันนี้เนี่ยที่มันจะข้ามวัฏฏะได้ บางครั้งมันก็ต้องปลอบตัวเอง บางครั้งมันก็ต้องให้เวลากับตัวเอง รู้จักยืดหยุ่นยืนหยัด ในบางโอกาส การที่เราจะมาจัดการอย่างนี้เนี่ยมันยากอยู่ทุกวันนี้ สมควรจะยืนหยัดแต่เราไปยืดหยุ่นสมควรจะยืดหยุ่นแต่เรากลับไปยืนหยัด เห็นไหมเวลามันบ้าๆบอๆ ในบางโอกาสนั้นเราจะต้องยืดหยุ่นกับตัวเอง ในบางโอกาสเราจะต้องยืนหยัดกับตัวเอง เราวางมันไม่ถูกกับขั้นตอน เราต้องเตรียมการสำหรับที่จะวางขั้นตอนต่างๆในข้อปฏิบัติ อย่างเวลาเราจะลงจากกุฏิ เราหันกลับไปดูกุฏิใหม่ซะก่อน เราปิดฟืนปิดไฟไหม ประตูหน้าต่างอะไร ฤดูฝน ก่อนจะออกจากกุฏิให้ปิดประตูหน้าต่าง แล้วก็ ลงสลักกล ถ้าฤดูร้อน ให้ปิดหน้าต่างในเวลากลางวัน เปิดหน้าต่างในเวลากลางคืน แต่ฤดูหนาว ให้เปิดหน้าต่างในเวลากลางวัน ปิดหน้าต่างในเวลากลางคืน ก็ดูที่ว่าผู้เจ้ามีความฉลาดแหลมคมแค่ไหน ขนาดที่ว่าจะเปิดหน้าต่างหรือปิดหน้าต่างท่านบอกเป็นฤดูไว้เลย ฤดูฝน พอจะลงจากกุฏิปุ๊บนี่ต้องเปิดต้องปิดประตูหน้าต่างลงสลักกล แนวทางการปฏิบัติของผู้เจ้านั้น มันวิเศษที่สุดแล้ว แค่ว่าเรื่องเสนาสนะ ก็เห็นความฉลาดแหลมคมขนาดนี้ แล้วฉะนั้นเมื่อเราเดินตามแนวทางของมรรค มันจะมีกิเลสไปซ่อนอยู่ที่ไหนก็ตาม มรรคเข้าไปทำลายได้หมด ทุก ที่ทุกทาง แต่บัดนี้จิตมันแบ่ง ขึ้นขึ้นลงลง สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยมันยากอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นงานสำรวจ เป็นงานที่ยุ่งยาก ถ้าเวลางานก่อสร้างจริงๆมันไม่ยาก อย่างช่างเขื่อนวชิราลงกรณ์เนี่ย5 ปี 5 ปีก็คือ5 ปีเปิดไฟได้เลย ใช้น้ำได้ใช้ไฟได้ตั้งแต่ปีแรก ถ้าเป็นงานก่อสร้างทางพุทธศาสนาแบบนี้ยิ่งง่ายกว่านั้นอีก แค่กำมือเหยียดนิ้วชี้ออกแล้วก็กำเข้าเหยียดออก10 ครั้งแค่นั้น สามารถทำลายได้ทั้งหมด อาสวะกิเลส ท่านเป็นงานก่อสร้างจริงๆ แต่นี้มันไม่ได้เป็นงานก่อสร้างมันเป็นงานสำรวจอยู่ทั้งหมด การที่เราเดินมรรคอยู่นี่ มันยังไม่รวมลงเป็นหนึ่ง อย่าง อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้า มันกระจัดกระจายกันไปคนละทิศละทาง อิทธิบาทสี่สันทะวิริยะสกิตะวิมังสา อินทรีย์ห้าตาหูจมูกลิ้นกายใจ พละห้า ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา โพธิปักขิยธรรม โพธิปักขิยธรรมนี่เป็นองค์ แห่งความสำเร็จ ที่เรียกว่าธรรมแห่งความสำเร็จ แต่ในโพธิปักขิยธรรมนี่ต้องรวมลงเป็นหนึ่ง อันนี้เราพูดแค่15ข้อมันมี37ข้อ โพธิปักขิยธรรม มรรคมีองค์8โพชฌงค์มีองค์7โพชฌงค์7สติสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ข้อสุดท้าย มันต้องรวมลงเป็นหนึ่งบัดนี้ทั้งหมดโพธิปักขิยธรรมมันจะรวมลงเป็นหนึ่ง นอกนั้นเป็นอาการทั้งหมด แล้วจะทำยังไงนะมันก็จะกระจายกันอยู่อย่างนี้ เวลามีศรัทธา อย่างเต็มที่ แต่ไม่มีความเพียร พอเวลามีความเพียรอย่างเต็มที่แต่ไม่มีความพอใจ คือสันทะไม่พอไม่มี วิริยะ มีแต่ไม่มีสันทะที่จะบากบั่นที่จะทำสกิตตะ ไม่ใคร่ควรไต่ตองในเรื่องต่างๆวิมังสามันจะไปรู้เหตุผลได้ยังไง ที่ว่าเยธัมมาเหตุภวาธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุนั่น ฉะนั้นมันจะต้องรวบรวมพละกำลังของเราเข้ามา เวลามันลุ่มลุ่มดอนดอนก็ปล่อยมันไปธรรมดา พวกพระเณรในสมัยก่อนพวกเราอยู่ถ้ำขามกันหนีกลางคืนก็มี จะหนีไป 2-3 วันก็กลับมาหัวเราะแห่เอ้าไปแล้วนึกว่าจะดี ไม่ดีไม่ดีก็บัดนี้ก็มาฟังเทศกันเป็นเดือน พระองค์เดียวเป็นเหตุโอ้ยเรานี่ละเบื่อ ไม่รู้จะหนีไปไหน เมื่อธรรมะมันเกิด เราก็ต้อง อยู่กับมันเราทำไงจะอยู่กับมันได้ เราปฏิบัติความเพียรมาทั้งหมดก็เพื่อจะให้เกิดธรรมะเพื่อจะให้เห็นธรรมะ แต่พอธรรมะมันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วเอาไม่เอาแล้วกับฟัดกับเฟียดไอ้นู่นไอ้นี่โอ้ มันน่า สลดสังเวชใจตัวเอง เวลาอยู่กับหมู่กับคณะโอ้ย เราจะอกแตกตาย พอกลับมาแล้วก็มาหัวเราะแห่ๆเดี๋ยวก็มาอาราธนาเทศบัดนี้อ้าว เป็นเดือนเรื่องเก่านั้นแหละ บางครั้งหลวงปู่อุทัยมันต้องไปถามอาตมาเฮ้ยมันมีเรื่องอะไรกันเดี๋ยวนี้ โอ้ก็เรื่องเพิ่นก็พูดความจริงให้ฟังอยู่เด้ มันจะไปได้มีเรื่องอะไร เรื่องไอ้ผ้าเช็ดมือผืนเดียว ว่าอยู่เป็นเดือน ก็บอกว่าท่านสาครไม่ไปนครพนมกับเรา ท่านแปลงเลยลืมผ้าเช็ดมือ คำพูดคำนี้นะว่าอยู่เป็นเดือนว่า3 เวลาด้วยวันหนึ่ง ตอนเช้าก็ว่าก่อนฉันก็ว่า แล้วก็ ตอนส่งน้ำก็ว่า ตอนลงทำวัด ตอนเทศก่อนทำวัดก็ว่า ไอ้หลังทำวัดก็ว่า ว่าอยู่เป็นเดือน หลวงปู่ไทยเพิ่งเลยมาถามมาแวะหา ไม่มันมีอะไรกันเดี๋ยวนี้วะเรากำลังส่งน้ำ พอเราก็รีบส่งน้ำให้มันเสร็จพอเพิ่นขึ้นมาถึงแล้ว มันมีอะไรกันโอ้ก็ครูอาจารย์ก็ฟังอยู่ ก็ผมไม่ได้ไปนครพนมท่านแปลงเลยลืมผ้าเช็ดมือมันก็มีแค่นั้น ท่านอาจารย์แปลงก็ไม่ได้ลืม แต่เจ้าของโรงแรมเข้าไปซักแล้วเขาไม่เอามาคืนเฮาเพิ่นว่าซะนี่ เขาไม่เอามาให้เฮา เพราะเวลาจะเดินทางนี่ เราจะต้องเป็นคนไปส่งบริขารส่งบาตรส่งอะไร เราจะบอกว่ายาฉันอยู่ที่นั่นที่อยู่ใน ถุงยาอยู่ในบาตร ในบาตรมีผ้าเช็ดมือมีผ้าเช็ดบาตร มีถุงช้อน แล้วก็บอกว่าถุงช้อนอยู่ตรงนี้ผ้าเช็ดบาตรอยู่ตรงนี้ถุงยาอยู่นี่ พอเวลากลับมา ในผ้าเช็ดบาตรมันจะมีผ้าเช็ดมือผืนหนึ่งผ้าปิดปากบาตรก็ขนาดที่เราใช้อยู่นี่ ผ้าสีเดียวกันนี้แหละ เพิ่นก็ว่า พอลงรถปุ๊บเราก็ไปรับบริขาร พอรับมาเราก็ตรวจดูเอ้ยท่านอาจารย์ผ้าเช็ดมืออยู่ไหน ดูที่ในย่ามท่านอาจารย์หรือเปล่าไม่มี ในย่ามหลวงปู่ไม่มีนะ ในบาตรก็ไม่มี เฮ้ยถ้างั้นเจ้าของโรงแรมมันซักแล้วมันเอาไปตากไว้ที่โรงแรมนะมั้ง เพิ่นก็พูดว่าเจ้าของโรงแรมมันเอาไปซักมันเอาฝาบาตรไปล้างนี่ว่า ความมีสติ รู้จักการใช้ข้าวใช้ของรู้จักอะไรต่ออะไรต่างๆถึงเวลาจะใช้อะไร นี่มันเป็นการ ข้อปฏิบัติของตัวเองที่จะต้องทำ วันวันหนึ่งเราจะทำอะไรบ้าง ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่งวันหลับ เราต้องวางสเปคตัวเอง เขาเรียกว่ามีมอก.มีมาตรฐานอุตสาหกรรม ตื่นนอนมาแล้วนี่อารมณ์แรกที่มาเกี่ยวข้องกับใจ เราจะต้องพิจารณาเห็นเป็นไตรลักษณ์ ให้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าวันไหนเราพิจารณามันได้ มันก็จะโป่งไปทั้งวัน จนกระทั่งถึงเวลามาฟังเทศน์อีกจิตใจมันก็ยังโป่ง อยู่ตลอด ถ้าวันไหนเราพิจารณาอารมณ์แรกไม่ได้ ไปยินดีในอารมณ์แรกปุ๊บวันนั้นมันก็จะกระฟัดกระเฟียดทั้งวัน นั่นพอเราจัดการกับสัจธรรมไม่ได้ พอตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บนี่อารมณ์แรกคืออะไร เราต้องพิจารณาเห็นเป็นไตรลักษณ์ ถ้าเราจะทำความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์ นอกจากว่าเราจะมาตั้งแง่ตั้งงอน มีทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั่น ไปนู่น หมักดองด้วยกิเลส บัดนี้มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นั่น มันไม่ได้ เหตุให้เกิดความสุข เมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ไม่ดูซะว่าทุกข์นี่มันมาจากอะไรทั้งๆที่มันเป็นธรรมะ มันเป็นสัจธรรม ฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจกับตัวของเราใหม่ พลิก ตัวเองกลับมาใหม่ อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาเราต้องพิจารณาเห็นเป็นไตรลักษณ์ ของเกิดก็คือของเคลื่อน เมื่อมันเคลื่อนมามันตั้งอยู่แล้วมันต้องสลายไปในที่สุดแต่ก่อนมันจะสลายนี่มันยุ่งยาก มันสลายไปด้วยสติปัญญาอันชอบหรือสลายไปด้วย อะไรบ้าง เราก็ต้องดูมัน ถ้ามันสลายไปด้วยสติปัญญาอันชอบมันก็ถูกต้อง ตามความจริง หรือเราเอาไปกบดินไว้ เอามากบที่นั่งไว้ก่อนนั่งทับมันไว้ก่อน พอเราลุกไปมันก็โผล่ขึ้นมาอีก มันมีวิธีการคิด ถึงได้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ คือความคิดชอบ ความคิดชอบก็คือความคิดที่เห็นภัยของวัฏฏะ ในการท่องเที่ยวพบน้อยพบใหญ่สูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ อยู่ที่ไหนก็มีแต่ทุกข์เกิดขึ้นมีแต่ทุกข์ตั้งอยู่มีแต่ทุกข์ดับไปนี่ ฉะนั้นถึงว่าโลกสันนิวาตอันนี้ไม่น่าลื่นลม ผู้เจ้าบอกว่าโลกสันนิวาตอันนี้ไม่น่าลื่นลม แล้วเรายังมายินดี มันตรงกันข้าม ฉะนั้นการปฏิบัติหรือการทำความเข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าเราต้องทำเข้าใจตามแนวทางของอริยสัจอริยมรรค ไม่ได้ทำไปตามแนวทางของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ถ้าเราทำไปตามแนวทางของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ตั้งแต่ทุกข์ที่เราไม่ได้คิดว่าเรามากดมันไว้ได้ขนาดนี้นี่ มันก็ยังให้ทุกข์เราได้ขนาดนี้ แต่ถ้าหากเราตามมันไปจริงๆแล้วมันจะทุกข์ขนาดไหนอีกนั่น ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติเราจะต้องทำความเข้าใจให้มาก เวลาที่มีอยู่ มันจะทันไหม กับที่เราที่จะมาทำสมาธิภาวนาปฏิบัติ เพราะเราจะต้องสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานคือมารู้แจ้งในสรรพสิ่งทั้งหลายนั่น ในสรรพสิ่งทั้งหลายมันมีอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้องกับใจเรา เรารู้แจ้งมันหรือยังอย่างทุกข์มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเรารู้แจ้งกับมันหรือยังมันมาจากอะไรถึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ถ้าเรายังไม่รู้แจ้งกับมัน วิปัสสนาก็ยังไม่เกิด แล้วเราจะไปตามหาฌานบัดนี้ฌานก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ คำว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกตา วิจารปิติสุขเอกตา สุขเอกตาอุเบกขา ดุติยฌานตติยฌานปัญจมฌาน รูปฌานสี่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ สัญญาเวทยิตนิโรธ มันถึงจะไปดับเวทนาและสัญญา แต่ถ้าเราเข้าไปไม่ถึงนั่น เวทนามันก็ย่อมมีอยู่เป็นธรรมดาของ ใจ เป็นธรรมดาของร่างกาย แต่ถ้าเราเข้าไปที่สัญญาเวทยิตนิโรธได้แล้ว สัญญาก็ไม่มีเวทนาก็ไม่มี เวทนามันเกิดเหตุเป็นเหตุให้เกิดสุขและเกิดทุกข์นี่หรือเฉยๆสุขขาเวทนาทุกขาเวทนาอุเบกขาเวทนานั่น มันก็มีอยู่แค่นั้นมันก็เราก็ตกอยู่ในภาวะวังวนนี่ ฉะนั้นเราจะต้อง ทำความเพียรอันยิ่งยวด อะไรมันเกิดขึ้นมาเราไม่ได้สนใจมันเกิดขึ้นมาจากผลของการปฏิบัติทั้งหมด มันจะเกิดทุกขาเวทนาสุขาเวทนาก็เป็นผลของการปฏิบัติอุเบกขาเวทนาก็เป็นผลของการปฏิบัติ เมื่อเรามีมาตรฐาน นอนเราจะนอนกี่โมง กี่ทุ่ม นอนเที่ยงคืนหรือนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่ม จะตื่นมัน เราจะนอนแค่3 ชั่วโมง ไอ้ยะ